สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มะม่วงแก้วของเรานะครับ อายุ 3 ปีเศษ ออกช่อเป็นครั้งแรกครับ ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ช่อก็ใหญ่อยู่ครับนี่ครับ มีอยู่ 3 ต้นนะครับ อันนี้ต้นแรก เดี๋ยวไปดูต้นที่ 2 กันครับ ต้นที่ 2 ก็ออกเยอะอยู่ครับ ออกเป็นปีแรกเหมือนกันครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ช่อใหญ่ๆเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพิ่งจะออกช่อ ต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ ต้นนี้ก็จะโปร่งๆหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ 3 กันครับ นี่ครับมะม่วงแก้วต้นที่ 3 ต้นนี้จะพุ่มหนาใหญ่อยู่ครับ แต่ยังไม่ออกช่อให้เห็นเลยนะครับเนี่ย มีแต่ใบอ่อนเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าปีนี้จะออกช่อเหมือนกับอีก 2 ต้นหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ